กับแผนรักฉบับร้ายของเราเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้ครับ
ก็เป็นเรื่องที่รับบทบาทใหม่ๆแล้วกัน เพราะว่าเราเองไม่เคยได้รับบทสไตล์นี้มาก่อน เป็นตัวละครที่สมชื่อ น้ำเขาไหลไปเรื่อยอ่ะ แต่ว่าวันหนึ่งเขาจะแข็งขึ้นมาได้เหมือนกัน แล้วก็คำนิยามอย่างที่บอกไปเลยก็คือเขาพร้อมแตกหักกับทุกคนทุกเมื่อครับ ใครเข้ามาเขาพร้อมมีปัญหาหมด พร้อมที่จะใช้งานใช้ผลประโยชน์จากทุกๆคน เพื่อที่เราจะได้สิ่งที่เรามุ่งหวังนั่นก็คือคุณซาร่าครับ
อ่า
ก็คือบทบาทมันก็จะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงที่เป็น
บทบาทเหรอจริงๆตัวละครตัวนี้เขาคนจะมองว่าไม่มี ไม่มีความตั้งใจไม่มีความทะเยอทะยานอะไรใดๆเลย
ก็เป็นแบบเกเรเกเรหน่อยอ่ะ
บริษัทของที่บ้านก็ไม่เอา
เออก็ไม่เอา
เรื่องพ่อก็อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรเราไม่สนใจกับบริษัท
เออเราไม่สน
เออไม่ทำงาน
สนใจแต่แบบคุณซาร่าอย่างเดียว
สนใจแต่คุณซาร่าคนเดียวแต่ว่าแค่คนเดียวนะ
ใช่
เราไม่ได้แบบเป็นสนใจใครมาก่อนก็จะรู้สึกว่าเราเป็นเพลย์บอยไม่เอาอ่าวแต่ความจริงแล้วเราเป็นตัวละครที่มีจุดยืนมากๆจุดยืนของเราคือเราไม่จำเป็นต้องบอกใครถึงความต้องการของเราเรามองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริง
อ่า
พี่จะแบกบริษัทไว้ทำไมในเมื่อแบบ อยู่ทุกวันเนี้ยมันก็ตกไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็เจ๊งขึ้นมามันก็เข้าเนื้อ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราขายตอนเนี้ย เฮ้ยมีกินไปทั้งชาติเลยนะ
เออ
เออมันเป็นมุมนี้ที่เราคิดอ่ะทำไมต้องไปแบกอะไรกับแค่คำว่าพ่อคำเดียวพ่อคงไม่ได้อยากให้เราต้องมาลำบากขนาดนี้มั้ง มันเป็นมุมอย่างนี้มากกว่า
อืม
ต้องประกบเข้าอะไรกับใครเป็นพิเศษ
นี่เลยเพื่อนของเรามิชิหรือว่าใบชา
ใช่ ใช่ก็คือ อ่าถูกต้องก็คือในเรื่องเนี่ย มีอะไรก็คือเหมือนเราจะแบบคอยคุยกันตลอดเนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็ชอบพระเอกส่วนเนี่ยก็ชอบนางเอกก็คือเหมือนแบบเอ่อสลับกันเลยสลับคู่กันเลยใช่แล้วเราก็คือในเรื่องเนี่ยเหมือน เราก็ support เขาอะเออให้แบบจีบจีบคุณซาร่าเลยส่วนเขาก็จะ support เราเหมือนกันให้แบบจีบพี่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในเรื่องเนี่ยเราก็จะเหมือนแรกๆเราก็จะเหมือนรออะไรอย่างเงี้ยรอเวลาอะไรบางอย่าง จนมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราต้องแบบ จีบพี่ดินอย่างจริงจังอืมใช่
คือเราอ่ะเป็นสายแบบมุ่งเลย
อ่า
ชอบบอกชอบตรงๆตั้งใจจีบแต่อันนี้ติดเขิน
อ่าอันนี้บอกชอบตรงๆใช่นี่ติดเขินนี้แบบ
เราก็บอกเพื่อน
อ้อยอิงนิดนึง
เฮ้ยมัวแต่เขินอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
เออ ถูกต้อง
เดี๋ยวเกิดแบบพี่ดินหล่อน้อยกว่าเราก็จริงแต่เดี๋ยวเกิดมันหลุดไปขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ยากอยู่นะ
ใช่ใช่แต่มันก็จะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ใบชาเนี่ยต้องลุกขึ้นมา แบบ
ต้องเอาแล้วต้องมุ่งมั่นแล้ว
มุ่งมาละเออต้องมุ่งละ
นี่พูดไปตัวโปนี่มันมันหน้าตัวเองมากเหมือนกันนะเนี่ย
เออที่จริงสอง อี พี แล้วต่อไปมันจะมีเพิ่มความสนุกสนานความเข้มข้นอะไรยังไงเพิ่มขึ้นไหม
โอ้ยด้วยความที่มันเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างตัวละครอ่ะเพราะฉะนั้นอะอย่างอย่างตัวตัวโปเองก่อนแล้วกัน เรามีความสนิทสนมกับพี่ชายเรามาก
อืม
เป็นพี่ที่อยู่กันเหมือนเพื่อนอ่ะ
อืม
คือ คำว่าไอ้กับพี่เนี่ยเป็นเรื่องปกติเป็น feel นั้นเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำพี่จะรู้ทันพี่ทำอะไรเราก็จะรู้ทันเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนการหักเหลี่ยมกันไปมา
อืม
แล้วเราก็จะต้องหาอะไรที่เข้ามาขัดขวางซึ่งกันและกันซึ่งแผนรักฉบับร้ายตามชื่อเลยมันเป็นเรื่องของแผนเนาะ เราแต่ละคนก็จะมีแผนตัวเองในการเข้ามาสกัดคนต่างๆเพื่อเป้าหมายของตัวเอง
อ่า อืมก็เหมือนกันค่ะในเรื่องก็เอ่อตัวใบชาเองเนี่ยก็จะมีพี่ชายที่ชื่อชาคริสซึ่งชาคริสเนี่ยเขาจะไม่ถูกกับบ้านพิมานเดชก็คือบ้านของเพื่อนเราเนี่ยแหละแต่เราดันชอบ
อ่า
พี่ชายนะคะตัวละครเยอะมากเราดันชอบพี่ดิน แล้วเราก็เป็นเพื่อนกับน้ำแต่พี่ชายของเราไม่ถูกกับบ้านนี้ซึ่งมันก็ มันก็จะมี <laughs> นั่นแหละค่ะเหมือนเราก็ต้องแบบคอยปามปามพี่ชายหน่อยว่าแบบเฮ้ยแบบเอ้ยเรื่องเนี้ยมันเกิดมาตั้งนานแล้วแบบปล่อยวางได้แล้วอะไรเงี้ยแต่พี่ชายเราไม่ปล่อยวางเราก็จะมี part ที่แบบเป็นดราม่ากับพี่ชายค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็จะมีเหตุการณ์หลังจากนั้นอีกที่จะมีแบบ เรื่องราวที่ทำให้เราต้อง ต้องเลือกเอาจริงๆเรื่องเนี้ยมันจะมีความ ร้ายนิดหน่อยแต่ว่ายังยังไม่บอกว่าร้ายแบบไหน
จบจากเรื่องนี้ของพวกเราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับผลงานละครในปีหน้าเลย
ต่อจากนี้เหรออ่ะมินจี้ก่อนเลย
ค่ะก็ ค่ะก็จะมีซีรีส์ค่ะในปีหน้าชื่อเรื่องว่ามรดกมืดค่ะก็เล่นคู่กับพี่เคนภูมิภูมิ ค่ะแล้วก็มีนักแสดงเอ่อ อีกมากมายค่ะอย่างพี่ตองพี่ก้าวหน้าแล้วก็มีนักแสดงในสังกัดอย่างเอ่อวินนี่แล้วก็พี่เติร์กด้วยค่ะใช่ใช่มรดกมืดได้ชมปีหน้าแน่นอนค่ะ
ของภูมิก็จะมีละครเรื่องบ้านนางรำครับผมตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ ใช่ของพี่กบของพี่กบใช่ครับที่วันนั้นเราคุยกันไปแล้วก็มีข่าวครับสนามข่าวเสาร์อาทิตย์เป็นหน้าที่ในฐานะผู้ประกาศข่าวเป็นข่าวจริงจังเลยทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ตีห้าครึ่งถึงหกโมงสี่สิบห้าอันนี้ก็จะเจอผมได้ยาวๆแล้วก็มีอ่านข่าวข้ามปีด้วยครับก็เขาดาว
โห
เป็นไงพี่ภูมิพอมางานข่าวตรง
งานเยอะมาก
เออพิธีกรไงบ้างตอนที่ข่าวมันโอ้โหเนาะเออตาม
ใช่จริงๆต้องบอกตรงว่า ประเทศเราตอนนี้มันมีข่าวหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากในช่วงที่ภูมิเริ่มทำภูมิทำมาได้ประมาณ เข้าเดือนที่หกแล้วซึ่ง ทุกๆเดือนเนี่ยจะมีเรื่องใหญ่ๆใหม่ๆเข้ามาเสมอ เราก็จะต้องแบบตั้งสติให้ดีในแต่ว่าโอเคโชคดีที่เรามีพี่ๆผู้ประกาศในช่องให้ข้อมูลให้คำให้ทาง support ให้คำแนะนำเราเยอะมากๆเพราะฉะนั้นในแต่ละข่าวเราก็จะมีการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะแล้วก็ในทุกๆวันก็จะเป็นการดูข่าวเยอะขึ้นกว่าเดิม
อย่างพอข่าวที่มันเกิดเป็นดราม่าอะไรต่างๆในสังคมในประเทศไทยตอนนี้พี่ภูมิเรารับมือหรือเราหาข้อมูลยังไง
ในฐานะของ สื่อเราต้องรับรู้ข่าวในทุกๆด้านไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งแล้วปักใจเชื่อ สมมุติว่ามีนาย A กับนาย B เราต้องฟังของทั้งสองฝ่ายก่อนแล้วก็มีกรอบเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
เอาละ
แล้วเราก็เอามาแชร์ในฐานะว่า คนนี้เขาว่ายังไงคนนี้ว่ายังไงตีความพอประมาณแต่ในฐานะที่เป็นกลาง
เออประสบการณ์มัน
ประสบการณ์เยอะมากแล้วก็เป็นรายการสดด้วยระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าซึ่ง มีสีสันมากๆแล้วก็มีพี่ๆสองคนประกบเราตอนนี้ก็เป็นคุณโบบูชากับคุณจินนี่ซึ่งสนุกมากๆเลยแล้วก็ทำในทุกๆวันเนี้ยตื่นเช้ามาแน่นอนแหละมันเช้ามากแต่ว่าตอนเราไปทำเราสนุกทุกครั้ง
มันเครียดอะไรไหมบางทีข่าวมันตอนนี้มัน
ต้องบอกว่าตอนแรกเครียดมากตอนแรกที่ทำมันหลายปัจจัยมีทั้งเรื่องของสถานการณ์สดที่มันเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรที่ เป็นไปตามสคริปต์ทั้งหมดเพราะมันคือสดแล้วบางทีข้อมูลมันเข้าใหม่เดี๋ยวนี้ อ้าวมีเหรอเราจะไม่หยิบไปแชร์มีเหรอเราจะไม่หยิบไปประกาศให้คุณผู้ชมทราบแต่ว่าตอนหลังๆมันก็เริ่มเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆทำให้เราไม่เกรงและเข้าไปก็เรียกแล้วก็สนุกไปกับมันแต่ มันก็มีกำแพงด้านข่าวทุกๆวันเหมือนกัน เราก็ต้องแบบค่อยๆทลายกำแพงนั้นฝ่าไปได้
มิชิ
อะไรนะ
ไม่มิชิก็ไม่ได้งานแสดงงานข่าวนะพี่ภูมิ
ภูมิเหรอ อ้าวพูดแบบเดี๋ยวคนจะหาว่าทำไมตอบอย่างนี้ล่ะแต่ผมชอบทั้งคู่เลย
อ๋อ
คือในฐานะงานแสดงอ่ะ เรารักงานแสดงมากๆอยู่แล้ว อยากจะทำมันให้ดีในทุกๆครั้ง คือแม้ว่าบางวันเราจะทำแล้วมัน อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่หวังทุกๆครั้งทุกๆซีนก็ตามแต่เราก็ยังอยากทำมันอยู่ดีก็เลยรู้สึกว่าเออเราน่าจะ รักงานนี้มากๆแหละแล้วก็ตอนที่เข้าไปทำเนี่ย เรามีความสุขที่ได้ไปอยู่ในโปรเซสนั้นมีความสุขที่ได้เห็นงานออกมา แน่นอนงานข่าวก็เหมือนกันในฐานะพิธีกรในฐานะผู้ประกาศก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่าชื่นชอบมาตั้งแต่ ปีหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วรู้สึกว่า นี่แหละเออมันคือตัวเราตั้งแต่สมัยเรียนอะเรื่องการพูดคือเรื่องที่เราถูกบูลลี่ พูดเยอะพูดมากชวนเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ย
พอมันได้ใช้แล้วใช่ไหมครับ
เออทุกวันนี้แหละเอาไอ้เนี่ยแหละมาหากิน
แต่มาได้ใช้แล้วทุกอย่างแล้ว
สมัยเรียนมหาลัยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมีวิชาพูด
อ๋อ
วิชานี้มันสนุกจริงๆเลยนี่มันวิชาที่แบบเราชอบเรียนจริงๆ
เอออะไรยากง่ายกว่าการแสดงกับ
เอายากคนละมุมแต่ถ้าเกิดนับวินาทีแรกที่ก้าวเท้าลงไปเหยียบเลยอ่ะผมว่าอาจจะเป็นข่าว เพราะว่างานละครตอนนั้นอ่ะ เรายังสามารถคัดได้ใช่ไหมในในช่วงวันแรกที่เข้ามาแล้วก็โอเคดีที่ตอนนั้นผมถ่ายกับพี่เติ้ลเติ้ลตะวัน ก็ให้การ support เราดีมากๆให้คำแนะนำดีมากๆเป็นครูคนแรกเลยซึ่งมันก็ผ่านพ้นไปได้แล้วก็แต่พอมันเป็นงานข่าวอ่ะ วันแรกที่เหยียบปุ๊บแน่นอนล่ะมันมีมีคนที่มา support เราแต่ มันคือรายการสดมันไม่มีการ take ไม่มีการขอโทษครับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกลับไปหาข้อมูลก่อนนะครับไม่มี มันเป็น show must go on เราต้องเดินไป
อามิเทสได้ดูภูมิเป็นไงบ้างครับแล้วก็ตัวเราอยากจะเป็นผู้ประกาศการก่อน
โอ้โห คือตอนแรกหนูก็แอบถามพี่ภูมิเหมือนกันว่าเป็นเอ่ออ่านข่าวอะไรเงี้ยยากไหมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเป็นหนูก็คงจะไปไม่เป็นเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะแค่พูดหน้าชั้นเรียนหนูยังเขินเลย
แต่คุณพูดในไลฟ์ได้นะ
หรอ เออคุณไลฟ์ได้ใช่ไหม
ใช่มันไม่เหมือนกันค่ะพูดโดยที่แบบ
ไม่ไม่
อ่าไม่มีบทไม่มีสคริปต์เราก็ต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ามันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับหนูแต่มันต่างกับการไลฟ์สดค่ะเพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์มีอะไรเหมือนเราคุยกับคนดูแต่อันเนี้ยเหมือนเราต้องสื่อสารให้คนดูเข้าใจแล้วก็เอ่อ
เออ
สถานสถานการณ์ตรงหน้าด้วยใช่
อยากลองดูอะไรไหมสักครั้งหนึ่งว่าเออเป็นเรื่อง
โอ้โหก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็ก็ลองดูได้
เออ
แต่เขาทำได้เพราะว่า
เออ
เราเคยเห็นเขาในการที่แบบพูดคุยกันสนทนาการโต้ตอบอ่ะ มันได้
หรอ
ได้
ที่เราต้องได้ติดตามข้อมูลข่าวสารตอนนี้ในประเทศไทยนะมันมีหลากหลายเรื่องราวแบบใหญ่ๆเลยเนี่ย เราก็ได้รู้ข้อมูลอะไร
อ๋ออ๋อใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีเอ่อเกี่ยวกับน้ำท่วมเนาะ
อืม
อืมน้ำท่วมที่หาดใหญ่ค่ะก็ ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ประสบภัยทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวก็ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้
อ่า ให้ฝากหน่อยครับแผนรักฉบับร้ายครับ
ค่ะก็ ค่ะก็ฝากใบชานะคะแล้วก็น้ำด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะแล้วมาเป็นเอ่อแล้วมาเอาใจช่วยนะคะว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะลงเอยกันยังไงนะคะในแผนรักฉบับร้ายทุกวันจันทร์อังคารนะคะเวลาสองทุ่มสี่สิบแล้วก็รับชมย้อนหลังได้ทาง
ครับ
Netflix ค่ะ
อ่า
เห็นไหมฝากยังได้เลย
ได้ฝากทางนี้นะ อ่าแต่ละพื้นที่นะคุณ อาวิ